สวัสดีครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับผมมาใส่เบ็ดกบนะครับผม ใส่เบ็ดกบไอ้ช่วงนี้มันจะน้ำมันจะลงในจังน้อยนะครับ จะเทื่อแรกครับ ของปีนี้นะครับ จะลองมาใส่เบ็ดกบเบิ่งว่ามันจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม เขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยนะครับผม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆกันเบิ่งนะครับผม หมายนี้ก็สิใส่ น้ำทงนาน้ำคลองนี่นะครับนี่ครับน้ำทงนานี่ครับทงไห้ทงนาน้ำคลอง นี่ครับ น้ำมันบกลงนะครับผมจะใส่ไปน้ำคลองนี่ครับ ใส่ไปน้ำคลองนี่แล้วก็ใส่น้ำทงนานะครับ หมายนี้ มาผู้เดียวคือเก่าครับผมมาผู้เดียวคือเก่า เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันนะครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนครับ หลังแรกครับผมไปใส่น้ำกันครับ ใส่ต่อหลังที่สองครับ โอ้ตายตายตาย ทำตัวกินนะปูเด้อสุขคนหมันครับ ลูกหลานได้กินนะ หาอยู่หากินบ่ได้หาไปขายหรอกครับผม นี่นะครับ หัวซักนะครับ โอ้โอ้เนียนเนียน โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเรามาลุ้นนำกันนะครับผมว่าจะมีตัวหรือบ่มีตัวนะครับผม สำหรับหมายนี้นะครับใส่เบ็ดกบเทื่อแรกนะครับผม ของปีนี้นะครับผมโอเคครับมื้อแลงมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับผม หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วครับใส่เบ็ดยังบ่เสร็จหรอกครับผม เหลือเบ็ดอีกอยู่สองหลัง นี่ครับเหลือเบ็ดอยู่สองหลังครับใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยครับผม ตอนนี้ครับ ฝนตกอย่างแฮงครับพี่น้อง ฝนตกอย่างแฮงเลยเปียกหมดเลยผม ใส่เบ็ดยังบ่แล้วเลยครับฝนตกอย่างแฮงเลยครับ นี่ครับบรรยากาศครับ น้ำตรงไฮ่ตรงนาอยู่เก่าแล้วครับผม จักจะได้ยามหรือบ่ได้ยามนะครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ใส่เบ็ดเปียกเบิดครับเสียเปียกเบิดเลยครับ นี่ครับเปียกเบิดตุนเบิดตัว โอ้ ถ้าบ่ได้ยามเดี๋ยวมื้อเช้าเขามาลุ้นนำกันครับว่าจะหมานหรือบ่หมานครับหมานนี่ไม้นี่โอ้ยเสียดายครับ แต่มีกบครับ ใส่เบ็ดกบครับผมบ่ได้ใส่เบ็ดปลานะครับผม ใส่เบ็ดกบนี่กันฝนตกก็บ่รู้ว่ามันจะ มีตัวกินหรือบ่มีนะครับผม ต้องลุ้นนะครับลุ้นไปนำกันนะครับโอเคครับมื้อเช้าพ้อๆกันครับ ว่า กันมื้อแลงได้มายามผมก็สิมามื้อแลงกันมื้อ คันบ่ได้มามื้อเช้าก็พ้อกันครับผม สวัสดีครับผม เช้าๆ ครับผม พาพี่น้องมาเก็บเบ็ดครับผม หลังจากเมื่อคืนวานได้ใส่ไว้แล้วนะครับ ฝนตกครับ โอ้ ฝนตกอย่างแฮงเลยครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บเบ็ดครับ บุญครับ ฟ้ามืดมาอีกแล้วครับบุญ มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ้านบ่คืออยู่ครับ ใส่เบ็ดถิ่มไว้ เบ็ดกบครับ เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบถิ่มไว้ บัดนี้ นี่ครับ โอ้ย เหี่ยยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่แล้ว เสร็จแล้วฝนตกพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาฮอด ยามก็บ่ได้ ยามก็บ่ได้แล้ว บัดนี้ก็ ฝนตกเบ็ดกบนี่ เปอร์เซ็นต์ที่สิกิน มี 10% ครับ ที่กบสิกินครับ ฟ้ามืดตึ๊บมาอีกแล้วครับ <coughs> โอ้ หมายนี่ ใส่เบ็ดปลาแล้วก็แล้ว โอ้ เป็นเบ็ดกบอันนี้ เรียบร้อยตัว โอ้ย ดูนำกันครับผม ว่ามันสิมีตัวบ่ สวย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  ย่านบ่คืออยู่ครับพี่น้องเอ้ย ยามมาบักหลายหลังแล้ว มิดซีดีครับ เหยื่อไส้เดือนก็ยังคือเก่าครับ ลอยองลงองลงคือเก่านี่ครับ โอ้ ดิ้นดอกแนกดอกแนกคือเก่าอยู่ น้ำบ่มี ล้นหมดวันนี้ ปกติน้ำน้อยๆ วันนี้ล้นหมด บนน้ำล้นหมดครับ น้ำจนไหล ใส่เบ็ดเสร็จปุ๊บ น้ำฝนตกปั๊บเลยพุ่นน่ะ มืดมาบัดนี้ จักหน่อยก็ตกอีกแล้ว โอ้ ฟ้าวไปเก็บเบ็ดกันครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ยามในไฮ่นามาเสร็จแล้วครับ มายามบัดนี้สิมาเก็บเบ็ด มาเก็บเบ็ดครับ นำหนองนี่ครับ เบิ่งดูล่ะ จากเมื่อวานบ่มีน้ำนี่ครับ นี่ครับ บัดนี้น้ำเต็มเลยครับ นี่ครับ เบิ่งดู โอ้ ผมใส่เบ็ดปลาเสร็จ ใส่เบ็ดกบดิ บ่ได้ใส่เบ็ดปลา เบิ่งดู โอ้ย ตาย น้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำมาแฮงครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ โอ้ย ตาย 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 ปลาค่อใหญ่ติดกับไข่เนาะ เบิ่งเบ็ดกบผมครับ พุ้น อยู่ในกลางน้ำพุ้นครับ จากน้ำบ่มีครับเมื่อวาน กลายเป็นเบ็ดปลาครับ เบ็ดกบครับ โอ้ ตาย พี่น้อง บ่คือดอกครับ เบิ่งแล้วย่านบ่คือครับผมพี่น้องครับเบิ่งครับ ตอนนี้นี่6 โมง 6 โมงกว่าแล้วเด้ครับผมมืดตึ๊บเลยครับ โอ้ เหลือเบ็ดอยู่หลังหนึ่งครับผม หลังสุดท้ายครับ ยามในคลองเสร็จเลยแล้วมายามเทิงๆนี่ครับ ขึ้นมาไล่ขึ้น ตัวสองเหลือสองหลังครับเหลืออยู่สองหลัง โอ้ นั่น เพิ่งแนวติดด้วยหรอปะนี่ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย กบน้อยไหมมันติดไหม แงกแงกแงก นี่ครับ กบน้อยครับ ตัวเดียวครับโอ้ย เห็นว่าข่อยเป็นผู้อยู่ผู้เดียวก็จะข่อยกินกบน้อยตัวเดียวดีบ่ ฝนครับฝนครับมืดมาอีกแล้วครับฝนสิตกอีกแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ยบ่คือดอกครับผมบ่คือ โอเคครับผม คลิปนี้บ่คือครับผมฟ้าวเก็บเบ็ดก่อนครับ เบิ่งครับตกมาแล้วครับฝนทางบนครับมืดตึ๊บเลยครับฟ้า พายุเข้าครับได้ยินข่าวว่าพายุเข้า 3-4 มื้อครับผม ผมครับมืดตึ๊บมาแล้วครับเดี๋ยวผมหาเก็บเบ็ดก่อนนะครับผม กบตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับผมปล่อยมันใหญ่ดีกว่าครับผมนี่ครับ มันกบน้อยกบ ไม้ครับเขาเรียกว่ากบไม้ สำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม บ่หมานครับผมบ่หมานใส่เบ็ดกบฝนตกบ่หมานนะครับผม ฝนตกนี่บ่หมานแท้แน่นอนบ่ถือก ได้บ่ได้ผมก็ลงคือเก่านะครับ นี่ครับปล่อยไปแล้วครับ บ่เอานะครับตัวน้อยปล่อยมันไปใหญ่ก่อน นี่ครับปล่อยมันแล้วครับ นี่ครับ กบน้อย ไปแล้ว ดอกเด็กดอกเด็ก ตัวใหญ่มันก็บ่กินแล้วบ่มันนั่นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผมฝนมาแล้วผมไปเก็บเบ็ดอีกหลังสุดท้ายแล้วผมก็สิกลับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับได้บ่ได้ผมก็ลงคือเก่าครับผม หากินนะครับหาอยู่หากินเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ได้แน่บ่ได้แน่เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม เฮาก็เฮาหากินบ่รู้ว่า มันจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม นี่เป็นเพียงกบดินี่ แต่มันบ่กินครับฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้งผมใส่เบ็ดกบบัดนี้ ฝนตกกบมันบ่ค่อยกินนี่ครับมันออกมา ตอนที่ผมไปใส่เสร็จผมมาไต่อยู่ครับ ผมมาไต่นำไอ้ถนนนี่ครับ หาไต่นำถนน ผมได้กบอยู่สามสี่ตัวอยู่ครับผม ไต่ก็ได้อยู่ครับ สามสี่ตัวพอได้กินอยู่ครับ แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้เนาะครับ มันถ่ายแบบว่าเฮาสิถ่ายไอ้อันนั้นบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ เพราะว่าไอ้ย้านโทรศัพท์เปียกนะครับผม มันบ่มีผู้ใดถือกางฮ่มหยังให้ผม ชีวิตคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บ เดี๋ยวผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม ฟ้ามาแล้วครับผมครับ มืดตึ๊บครับ ตกมาแล้ว บึ้มๆ มาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ ไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ